สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปที่แล้วเราได้นำเสนอไข่เยี่ยวม้า สิบสี่ วัน วันนี้เราจะนำเสนอไข่เยี่ยวม้าสีทอง ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ผลมาจากคราวที่แล้วที่เราทำไข่เยี่ยวม้า สิบสี่ วันเป็นไข่เยี่ยวม้า จากนั้นเราก็ผึ่งลม วางไว้อีก สามสิบเจ็ด วัน มาแกะดูเราก็จะเห็นความแตกต่างของคราวที่แล้วกับปัจจุบัน ว่าสีเขาแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดกลิ่นไม่ฉุนนะคะ เขายังคงสภาพที่มีกลิ่นที่ไม่ฉุน พร้อมทานค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้จะเห็นว่าดอกขึ้นได้มากมายสวยงามมาก แต่นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ดอกสวย เดี๋ยวเราก็จะมาแกะอีกฟองหนึ่ง เก็บไว้สองฟอง เดี๋ยวเรามาดูอีกฟองหนึ่งว่าเขาจะขึ้นดอกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แบบนี้เลย นี้จะเห็นว่าเก็บพร้อมกับวางไว้ใกล้หัวมัน หัวมันก็ขึ้นต้น บ่งบอกถึงความโชคดีของไข่เราก็ออกดอกเช่นกัน ตลกตลกนะคะเพื่อนๆ การทำไข่เยี่ยวม้าก็อันนี้ทำทดลองเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็ยังคงทดลองไปเรื่อยๆ แต่ก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆลองทำตามก็จะไม่ยากนะคะ เพราะว่าที่ทำนี่ก็ครั้งที่สองก็สำเร็จออกมาดีเกินคาดด้วยซ้ำ อันนี้จะติด เปลือกไข่นิดนึง แกะยากหน่อยนึง แต่นี้ก็เราก็ไม่ได้มีการอบการอะไรนะคะ จากการล้างโคน ครั้งที่แล้วเราก็วางไว้ ในกระจาด อากาศถ่ายเท กับหัวมันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นดอกเหมือนกันนะคะ แต่จะขึ้นไป เป็นจุดๆ แต่เขาก็มีดอกเหมือนกัน แต่จะเป็นดอกอยู่ทั่วใบ อันนี้มาส่องไฟให้เพื่อนๆดูความสวยงาม อันน่าทึ่งของไข่เยี่ยวม้าสีทอง ภูมิใจเล็กๆที่การทดลองทำ ผิดผิดถูกถูกแต่ก็ สำเร็จ โดยง่าย ก็อยากให้เพื่อนๆลอง ไปทดลองทำหรือทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ คิดว่า ไข่เยี่ยวม้าสีทองมันไม่ได้เป็นเรื่องยาก สำหรับ เราเลย เพียงเรามุ่งมั่น ที่จะทำมัน ความสำเร็จ ต้องเกิดขึ้นแน่นอน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปกัน สวัสดีค่ะ